ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่รวมเอาความพรีเมียม ดีไซน์ที่สวยงาม และประสิทธิภาพสุดล้ำในราคาที่สมเหตุสมผล Nokia King Max สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เปิดตัวมาเพื่อเรียกคืนความยิ่งใหญ่ของโนเกียในวงการมือถือแอร์ละมันก็ทำได้ดีเกินคาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Nokia King Max สองพันยี่สิบห้า มาในบอดี้โลหะเงางามพร้อมกระจกกันรอย Gorilla Glass Victus สอง ที่ด้านหน้าและหลังบางเฉียบเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร แต่แข็งแกร่งและให้สัมผัสหรูหราไม่แพ้แบรนด์เรือธงอย่าง Samsung หรือ iPhone เลยครับสีที่เปิดตัวมีทั้ง Midnight Blue Glacier Silver และ Phantom Black แต่ละสีดูหรูและพรีเมียมมาก หน้าจอของ King Max สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบ AMOLED แอล ที พี โอ สองจุดศูนย์ ขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด สอง เค รองรับ Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ การแสดงผลคมชัดสีสันสดใส และยังมีความลื่นไหลระดับเกมมิ่ง เหมาะสำหรับสายเล่นเกมหรือดูหนังเป็นชีวิตจิตใจ อีกทั้งยังรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การดู Netflix หรือ YouTube มีมิติภาพที่ดีมาก ในส่วนของกล้องต้องบอกว่าโนเกียจัดเต็มแบบไม่กักกล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี Sensor Purview ใหม่ล่าสุดพร้อมเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และเลนส์ telephoto หกสิบ เอ็ม พี ซูม optical ได้ ห้า เอ็กซ์ และดิจิตอลได้ถึง ห้าสิบ เอ็กซ์ มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส แบบใหม่ถ่ายภาพกลางคืนได้สว่างคมชัดและมีความเป็นธรรมชาติวิดีโอก็รองรับการถ่ายที่ แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส หรือ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ให้คุณเก็บทุกโมเมนต์อย่างมืออาชีพ กล้องหน้า สี่ สี่ เอ็ม พี ถือว่าคมชัดที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดณตอนนี้มีระบบ เอ ไอ Beauty และ Auto เอช ดี อาร์ ที่ทำงานได้ดีมากเซลฟี่ได้สวยแม้ในสภาพแสงน้อย ด้านประสิทธิภาพ Nokia King Max สองพันยี่สิบห้า ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม พร้อมแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก กิกะไบต์ และความจุแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ทำงานลื่นไหลทุกแอปไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูงหรือการตัดต่อวิดีโอ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling สองจุดศูนย์ ทำให้เครื่องไม่ร้อนแม้ใช้งานหนักเป็นเวลานาน แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเต็มในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที และยังรองรับชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ พร้อมฟีเจอร์ชาร์จย้อนกลับอีกด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องพลังงาน ด้านระบบเสียงก็ไม่แพ้ใครด้วยลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับจูนโดยไซส์พร้อมระบบ Dolby Atmos เสียงดังคมชัดเบสแน่นเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมแบบเต็มอรรถรส ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสี่ เวอร์ชันสะอาดไม่มีโฆษณาไม่มีแอปขยะโนเกียรับประกันอัปเดต โอ เอส นานถึง สี่ ปีและ patch ความปลอดภัย ห้า ปีซึ่งหาได้ยากในมือถือ Android ทั่วไป ในภาพรวม Nokia King Max สองพันยี่สิบห้า คือมือถือเรือธงที่มีจุดเด่นรอบด้าน ทั้งดีไซน์กล้องประสิทธิภาพ และความคุ้มค่าถือเป็นการกลับมาของโนเกียที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับใครที่คิดว่าโนเกียจะล้าสมัยบอกเลยว่ารุ่นนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปอย่างสิ้นเชิง